สวัสดีครับผม Bike Nice shop นะฮะคลิปนี้ก็เป็น Ninja 400 นะครับผมปี 2019 นะ คันนี้เนี่ยใช้เงินออกรถเงินดาวนะครับเป็นเงินดาว 14,000 บาทนะครับ 14,200 บาทผ่อนอยู่ 2,900 4 ปีนะครับ ใช้เงินออกรถเยอะหน่อยนะครับ Ninja 400 เพราะว่ายอดจัดไฟแนนซ์เนี่ยเขาให้มาไม่เยอะนะครับผมใช้เงินออกรถ 14,200 บาทนะครับผ่อน 2,900 กว่าๆ4 ปีจบเลยนะครับผมได้นินจาปี 2019 ของแต่งก็มีจัดทรงมาโคตรหล่อเลยนะโคตรหล่อเลย นะครับผมอ่ะ ก็ก่อนที่จะไปดูรอบคันนะครับผมอ่ะขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ Bike Nice Shop ด้วยนะครับผม ก็ก่อนที่จะไป ถ่ายวิดีโอ คันนี้รอบคันนะครับผมก็มีลูกค้าบอกว่ามาออกกับ ร้านผมนะครับเขาบอกว่า พี่ขายเนี่ยพี่เอากำไรไหมนะครับ <laughs> มันมีประเด็นอยู่นิดนึงนะครับผมพอดีลูกค้ามาออกจากร้านผมนะครับเขาไปดูอีกร้านหนึ่งมานะครับผมที่ออก CB โครงแดงไปนะครับผมราคาบางร้านขายอยู่ที่ลูกค้าไปดูนะครับขายอยู่ 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาทนะครับก็ พอ เอาจริงๆนะครับไปคุยกับร้านนะครับร้านเก็บค่าจัดไฟแนนซ์นะครับค่าโอนค่าประกันรถหายอีกประมาณ 14,000 นะครับผมจริงๆแล้วนะครับการจัดไฟแนนซ์นะครับมันต้องเสียค่าโอนค่าประกันรถหายค่าจัดไฟแนนซ์นะครับผมพรบภาษีนะครับผมค่าขนส่งคือจริงๆนะครับผมมันรวมๆกันแล้วประมาณ 10,000 ถึง 15,000 นะครับที่ร้านเขาออกให้นะครับคือร้านเขาจ่ายนะครับร้านต้องจ่ายนะครับแต่ว่า Bike Nice Shop เนี่ยนะครับผมก็ออกให้ลูกค้าหมดเลยนะออกให้ลูกค้าหมดเลยไม่ว่าจะเป็น ค่าจัดไฟแนนซ์นะครับผมค่าประกันรถหายนะฮะค่าโอนนะครับผมแล้วก็ค่าจัดส่งนะครับพรบภาษีนะครับผมแล้วก็น้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้พร้อมไส้กรองจริงๆไอ้พวกนี้นะครับมันเป็นค่าใช้จ่ายของร้านหมดเลยนะครับแต่ว่าร้านอื่นเขาเก็บประมาณ 10,000 ถึง 14,000 15,000 เนี่ยก็ปกตินะครับปกติเลยนะครับที่เขาเก็บนะครับผมเพราะว่า ส่วนนี้เป็นส่วนที่ร้านต้องจ่ายนะครับแต่ว่า Bike Nice Shop นะลูกค้าถามว่าพี่ขายเอากำไรที่ไหนครับผม <laughs> คือ Bike Nice Shop เนี่ยมันจะ แปลกๆนิดนึงนะแปลกๆคือแปลกๆยังไงนะครับแปลกๆยังไงเพราะว่าคือขายเงินสดกับขายจัดไฟแนนซ์เนี่ยปกติเนี่ยขายจัดไฟแนนซ์เนี่ยกำไรจะเยอะกว่าขายเงินสดถูกไหมฮะอย่างคันนี้เนี่ยครับเงินสดอยู่แค่ 109,000 บาทนะครับเงินสดอยู่แค่ 109,000 บาทจัดไฟแนนซ์เนี่ย 115,000 บาทมันต่างกันอยู่ 6,000 ต่างกันอยู่ 6,000 แต่ผมออกให้ลูกค้าเนี่ย10,000 กว่าบาทนะครับผมนั้นแสดงว่าผมได้เงินจากไฟแนนซ์เนี่ยแค่ประมาณเท่าไหร่ฮะ 150,000 บาทแค่นั้นเองนะครับผม <laughs> จริงๆแล้วจัดไฟแนนซ์ปกติจัดไฟแนนซ์จะได้กำไรเยอะกว่าเงินสดแต่ร้านผมอ่ะขายเงินสดกำไรเยอะกว่านะครับเยอะกว่าจัดไฟแนนซ์นะครับแต่กำไรผมไม่เยอะนะผมบอกตรงๆนะครับลูกค้าเลยถามว่าพี่ขายรถขายเอามันหรือเปล่าครับ <laughs> กำไรเอาหรือเปล่าครับพี่ก็มีครับแต่ว่ากำไรผมน้อยแต่ผมคัดรถเข้าด้วยนะครับผมโอเคนะประมาณนี้นะครับคลิปนี้ก่อนจะไปดูรอบคันนะฮะมาฝากข้อมูลเล็กๆน้อยๆนะครับผมอ่ะมานะ มาดูรอบคันกันเลยนะนินจา400คันนี้สวยมากเลยนะครับสวยมากของแต่งมีไฮไลท์ของแต่งด้วยเอาไว้ง่ายนะยางเนี่ยยางอย่างเงี้ยมาจาก ผมซื้อเข้าแบบเนี้ยยางแบบเนี้ยคือมันยางจากศูนย์นะมันสภาพไม่ดีแล้วเห็นไหมร้านอื่นเขาบางร้านเขา อาจจะไม่เปลี่ยนให้ลูกค้าไปเปลี่ยนเองนะครับซึ่งเปลี่ยนเองเนี่ย มันต้องมี 3-4 พัน 5,000 6,000นะแล้วแต่สเปคยางนะครับผม อ่ะมีการหม้อน้ำแต่งมาด้วยคือยางเนี่ยถ้าลูกค้าไปเปลี่ยนเนี่ย 4-5 พันต้องมีแต่ Bike Nice shop เปลี่ยนให้อีกนะครับผม <laughs> เปลี่ยนให้ยางใหม่2เส้นนะ ช่วงผู้สีสวยนะครับสวยๆเลยนะครับนี่กันล้มใส่มาด้วยนะฮะกันล้มก็แต่งมาด้วยสวยๆเลยนะครับผมกันล้มก็สวยๆเลยนะเครื่องสวยๆนะโซ่สเตอร์สวยๆนะครับโซ่สเตอร์สวยๆเลยโซ่เนี่ยหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนนอกจาก ออกจากศูนย์มายางหลังเห็นไหมยางหลังถามว่าขายแบบนี้ได้ไหม ขายได้ครับขายได้ขายแบบนี้ก็ได้นะแต่ Bike Nice shop ไม่ขายฮะเปลี่ยนให้ใหม่อีก2เส้นนะหน้าหลังเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะท้ายสั้นแต่งมาพับได้ไฟเลี้ยว แต่งมาด้วยนะครับผมชุดลงสีสวยนะครับอ่ะประมาณนี้นะเบาะก็สวยๆนะเบาะสวยๆเลยนะครับผมอ่ะประมาณนี้ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะไฮไลท์เลยนะครับท่อ GP Racing เห็นไหม full เลยนะ หลักหมื่นต้องมีอ่ะผมว่านะครับหลักหมื่นต้องมีอ่ะคันนี้นะครับผมท่อเนี่ยนะอ่ะจานเบรกไม่ต้องพูดถึงอะใส่กิ้งผ้าเบรกเต็มๆนะเห็นไหมฮะ เนี่ยเห็นไหมสวยๆเลยนะครับผมเนี่ยกันล้มฝั่งนี้ก็ใส่มาด้วยนะ ชุดสูงสีฝั่งนี้ก็สวยๆเลยนะครับเห็นไหม ชุดสูงสีสวยไฟหน้าสวยๆนะจานเบรกหน้าใส่กิ้งอ่ะเห็นไหม กาดหม้อน้ำก็ใส่มาด้วยจัดทรงมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมจัดทรงมาเรียบร้อยแล้วเห็นว่าถังน้ำมัน ครอบ Kevlar ก็ใส่มาด้วยโอ้โหใส่กิ้งนะ มานี่ข้างบนก็เดิมๆนะเดิมๆชิวเดิมจากโรงงานเห็นไหมฮะมีที่จับโทรศัพท์ใส่มาด้วยอ่ะสภาพโดยรวมเป็นไงสวยเลยนะ รถบ้านมือเดียว ไม่ 31,000ไม่น่าเชื่อนะ รถสภาพแบบนี้ไม่ 31,000นะ หมื่นต้นๆก็ยังเชื่อนะดูดิโคตรสวยเลยนะครับโคตรสวยเลยอ่ะเรามาสตาร์ทเครื่องกันเราฟังเสียงท่อ GP Racing หน่อย เป็นไง ใส่นินจา400แล้วดูดีนะ สวยนะ เครื่องระบบไฟไม่ต้องพูดถึงไม่ได้ชอบนะ เนียนกิฟ เครื่องระบบไฟใส่กิ้งนะครับผม ใครยังไม่รู้นะครับ Bike Nice shop เนี่ยรับประกันหลังการขายเครื่องระบบไฟอีก2เดือนหรือ 1,000 กิโลนะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้ทุกคันนะ เป็นไง บริการด้วยใจนะครับกำไรก็ไว้ทีหลังนะ <laughs> กำไรไว้ทีหลังนะครับผม โอเคนะใครสนใจคันนี้โทรมาได้เลยนะ 0826871231 นะครับผม 0826871231 หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ได้เลยนะคันนี้จะเป็น Kawasaki Ninja 400 นะครับ Kawasaki Ninja 400 ปี 2019 สภาพสวยพร้อมใช้งานเปลี่ยนยางใหม่ให้อีก 2 เส้นเป็นไงเงินสด 109,000 บาทโอ้โหราคาโคตรมิตรภาพเงินสด 109,000 บาทจัดไฟแนนซ์ 115,000 บาทออกรถ 14,200 บาทผ่อน 2,900 กว่าๆจบเลย เป็นไง Bike Nice shop โอเค ใครสนใจนะครับผม ใครสนใจโทรมาได้เลย 0⃣8⃣2⃣6⃣8⃣7⃣1⃣2⃣3⃣1 นะครับ 0⃣8⃣2⃣6⃣8⃣7⃣1⃣2⃣3⃣1 หรือจะ add ไลน์ผมเบอร์นี้ก็ได้นะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคันหน้ามีให้ฟังมีให้ชมมีให้นั่นอีกนะครับลองไปติดตามเพจที่ Bike Nice shop ได้เลยนะครับอัปเดตรถเข้าใหม่ก่อนใครนะครับรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสภาพสวยๆครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่งครับ